ยเนาะคนมาตักน้ำก็คือหลายอยู่คือบ่เห็นกาสี โอ้ยเนาะเห็นเห็ดอีหยังอยู่มันลูกเป็นผัวบ่ให้มาติเนาะเนาะ
ทำท่าบ่เห็นก่อนนะ สิเห็นบ่นอสิเห็นบ่นอ สิเห็นบ่นอสิเห็นบ่นอ สิเห็น
จะเอ
จอมไต่ตัวนี่
จ้า
ขอสวัสดีเจ้าจอมไต่ผู้ยศใหญ่
จ้า
มีธุระแนวใดจึงมาเที่ยวจอดอย่างริมน้ำแต่ฟังชนนะพระองค์
โอ้ยก็มาลัดทางสาวกาสีนี่ล่ะ ว่ามันสิบ่มาน้ำหมูติสันดอก
โอ้ กะมาคือเก่านั่นละ ว่าแม่นลืมกาสีแล้วแม่พระองค์
สิลืมได้จังได๋ผู้น้อยคิดฮอดอยู่นี่เนาะ แสนเวลาเปลี่ยนอย่าง ใจบ่หลายเป็นสองแฟนเคยจองแต่ยังเย้าบ่เล่าลืมพอคำโอ้ยแม่นพี่ชายเหมือนบังแต่ก็ยังคอยจ้องแงนคอมองทุกเศร้าคำมีแฟนห่วมแต่พวงงามยังตะวีนวงหนาบ่ยอมลาอ่อนลง แสนมาแรงหมู่บง ลงพาบ่พาเจ้าอากีเฝ้าบ่พังเพลงเสน่ห์นางยังคงปุ่ง สั่งมาสูงแต่นอฟ้าเดินไหลพาลอกกระตาย แม่นสิผ่านมือชายใจยังไม่ไกลเกี่ยวเที่ยวจ้องแต่สองแนม วังใจชมแต่แหลกแยมบ้านไม่มาไล่วังนอนในวังปันมีเพิ่งอยู่เลิงบ่พ่อเมือง ส่งความลือแต่นอแก้วแถวเมืองเฮาคนเอาสร้าง แต่บุญพี่บ่นำพาเสียอำกายเพิ่นซ้ำคำหนึ่งน้อง ส่องแต่หอย นี่น้อง กาสีเอ๋ย
ว่าจะได้คะพระองค์
แม่นว่าหลายปีลำความจำไอบ่เปลี่ยนต่อกาสี
แม่นบ่น้อ
แม่นสิฟักใส่หม้อมารอกะบ่ลืมดอกเป็นจังใด คือสิมีความสุขหลายเนาะได้ผัวผู้เพิ่นมักนะ หูบ่ว่าพี่จอมไตอะกินก็บ่ได้นอนก็บ่หลับคือหัวตั้งแต่กาสีก็ยังว่า หัวใจโกนปันสางอรดตอนนี้
อืม คือว่า แต่จังสันเนอบาดนี้ ฟังเสียงมาทุลตานหวานเติมจนลืมเหงา อาคีเผานอนสมบมผวังข้างคอย
แต่อีตนแท้
สาตาลอยเมื่อทางเลี้ยวหาทางบ่หู ปอง น้ำตาลังลิ้นน้องไผเลี้ยวมองเว้าแต่พื้นบืนหมู่อยู่สุแล
โอ้ยโอ้เป็นตะลิตัวลายแต่กาสี
พอปั่นกำเก้าแกงอกสีแรงนอนอาบ ขันแม่นางยอมหลับพี่พญาแต่ปางพุน
เรื่องความเก่าความหลังนั้นลืมมันสา
คือสิสุขีมันงานคำใส่ใจ
อันนั้นมันแน่นอนอยู่แล้วกาสี
ทุกมือนี้มีตั้งแต่ความอายตาและยายเพิ่นบ่เอื้อเฟือเบากันเล่าเมื่อ
โอ้ยอีหลีตี
อีหลีละน้อง สมใจนางพออยากออกปากเอิญเอาพี่พญาดม
โมอีหลีป่ะเดี๋ยวนี้
กะสียอมมันมีกรรมจองน้ำกะคำแล้ว
ปากหวานแท้
แสนคนแซวว่าแล้วสา ขอแต่เพียงลาเช้า ตกลงซ้อนบ่งอนเฮง แนวผัวเก่านั้นเฮาแสงหาความแหหาความแห้งเลยบ่พอ
ว่าละตัว
นางวอนงอให้พี่มอง เด้อพี่ เอ๋
ว่าจังใดก็กาสีเดี๋ยวนี้หึ
พระองค์ แม่นว่าปีเดือนใหญ่ใจนางบ่มองเก่าดอก
จ๋า อีหลีตี
คำที่เคยว่าเว้าแต่ปางพุ่นแมนบ่ลืม ว่าแต่ทางองค์อ้วนบ่สิ้นสั่งนอง
สิสั่งได้จังได๋
นางหักยินดีด้วยดอมองค์ผู้วนาถผัวผู้ตนสิจำให้ห่างเฮือน บ่บ่อายซ้ำดอก
ว่าจังไดกาสี
สิ่งก็มีผืนเดียวเท่านี้ล่ะ
อาจ้องตัวนั้น
ตาบแล้วตาบอีกซะแน่
โอ้ย
พระองค์
จ๋า
ให้เป็นน้อยเป็นหลวงกับบ่ว่าดอกว่าแต่ให้วิตทุกข์นะคะพระองค์
กาสีบอกอีหลีติกาสี
บอกอีหลีละเนาะ
นี่แสดงว่า กาสีนองพ่อใจดอมพี่ว่าแหม หวังสิตัดตบัดสิ้นผัวเข้าบ่ห่วงมัน พี่ก็ยินดีบังดังนางบอนเบา ถ้าจังสัน ให้กาสีขึ้นมาบ้านปุ่นแป้งล่ออ้อยให้ผัวหนี้จากบ้านไปฆ่าก่อนแรงเด้อ ถ้าหากปักขันตะพะมาลงเงินไปแล้ว ที่จอมไต่ก็เนี่ย สีไปแทนที่มันเองนะกาสี
ถ้าจังสันกาสีขอตัวกลับก่อนเดี๋ยวสิไปรอบักคันตภะหน้าโง่ลงเฮือน
ดีมาก
แล้วกาสีน่ะ สิเตรียมบอลถ่านะคะพระองค์
ดีมากเลยกาสี จัดการให้มันเรียบร้อยนะ
จ้า
แต่ว่าก่อนสิไป ขอหอมมัดจำจักหน่อยได้บ่
อุ้ย ไปหอดบ่แรงจะเอากระไดดอกเนาะ
นะหน่อยเดียวนะกอดก็ได้
นะ อดใจอดใจไว้ก่อนน้อยเดียวน้อยเดียว มือแรงมือแรง
บบะบายน้อยเดียวก็ได้นะ
อุ้ยอดใจไว้ก่อนเป็นหยังมือแรงจะเอาเที่ยเดียวตัว
เที่ยเดียวตี
เที่ยเดียว
ซีบ่ได้ตี
ห้าหกเจ็ดก็ได้
ว้า ก็จันไปแรงพอกันตามสัญญานะกาสี
ช้า
บ๊ายบา ย คนรอพี่บ้า